สวัสดีค่ะเด็กๆ ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาพระพุทธศาสนานะลูก เราอยู่ในเรื่องเดิมก็คือการฝึกสติเบื้องต้นจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการฝึกสติเบื้องต้นก็คือการฟังและการร้องเพลงอย่างมีสติที่เราได้เรียนไปแล้วและการเล่นและการทำงานอย่างมีสติวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการฝึกสติเบื้องต้นเหมือนกันแต่เป็นในหัวข้อการฟังการอ่านการคิดการถามและการเขียนอย่างมีสติเห็นไหมลูกเกี่ยวข้องกับตัวเรามากเลยเพราะเราอะไรเรากำลังเรียนหนังสืออยู่ในวัยเรียนเด็กๆดูนะ ต่อมาเด็กมาดูในหน้า113ของเด็กๆเลยการฟังการอ่านการคิดการถามและการเขียนอย่างมีสติเด็กๆดูการฟังการอ่านการคิดการถามการเขียน ใช้อวัยวะในการทำแตกต่างกันเห็นไหมลูก แต่ถ้าจะฟังอ่านคิดถามเขียนอย่างมีสตินั้นต้องขึ้นอยู่กับจิตใจเราอย่างเช่น การที่เราจะฟังการที่เราจะอ่านการที่เราจะคิดใช้อวัยวะต่างกันแต่สุดท้ายแล้วต้องใช้อะไร ต้องขึ้นอยู่กับจิตใจของเราดังนั้นจิตใจเราต้องจดจ่อกับสิ่งที่กำลังทำ ตอนนี้เราเรียนอยู่จิตใจเราก็ต้องจดจ่ออยู่กับการเรียนโดยมีสติรู้สึกตัวเสมอว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ มาดูอย่างแรกฝึกสติให้มีการฟัง เด็กๆรู้ไหมว่าการฟังต้องใช้อวัยวะอะไร เห็นไหมครูถึงบอกว่า ในการฝึกสตินั้นการฟังเราใช้อวัยวะคือหูแต่สุดท้ายแล้วการฝึกในการฟังก็คือขึ้นอยู่กับจิตใจเราดังนั้นฝึกสติในการฟังก็คือการฟังอย่างมีสติก็คืออะไรลูกตั้งใจฟัง ไม่พูดคุยในขณะที่คุณครูหรือผู้ใหญ่เขากำลังพูดหรือว่ากำลังสอนอยู่ นั่งฟังอย่างสงบและมีสมาธิฟังต้องได้ใจความอย่างเช่นคุณครูสั่งว่าพรุ่งนี้ใส่ชุดพละนะลูกให้เด็กไม่มีสมาธิในการฟังเด็กก็จะไม่ใส่ชุดพละมาเพราะอะไร ฟังไม่รู้เรื่องมัวแต่คุยเห็นไหม เห็นไหมดังนั้นการฟังก็จะอะไรก็จะมีประโยชน์กับตัวเองถ้าเราฟังอะไรเราต้องฟังให้เข้าใจอย่างเช่นเราเรียนอยู่ถ้าเราเรียนอย่างเข้าใจฟังเข้าใจปุ๊บเนื้อหานี้ปุ๊บเราก็สามารถอะไร ทำงานทำข้อสอบหรือว่าเข้าใจในเนื้อหานี้ได้เลย ทีนี้มาดูการฝึกสติในการอ่าน การฝึกสติในการอ่านเด็กๆคิดว่าการอ่านใช้อวัยวะอะไร ตาเก่งมาก เมื่อกี้การฟังเราใช้หู การอ่านเราใช้ตา เพราะอะไรลูก การอ่านอย่างมีสติคือการอ่านอย่างตั้งใจ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ใช่อ่านเรื่องอะไร เรื่องน้ำตาลทรายแต่คิดไปถึงอะไร ขนม เห็นไหม ดังนั้นเราต้องมีสติในการอ่าน เห็นไหม อ่านอย่างตั้งใจ และคิดไปในเรื่องที่กำลังอ่าน จิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องที่อ่าน เห็นไหมลูก ถ้าสมมติเราใช้ตาในการอ่าน ถ้าจิตใจเราไม่จดจ่อกับสิ่งที่เรามองอยู่ เราก็อ่านผิดบรรทัดได้ เห็นไหมลูก นี่คือการฝึก
ผม
การอ่านนะ ทีนี้มาดูการฝึกสติในการคิด เด็กๆคิดว่าในการคิดเราใช้อะไร อวัยวะอะไร เฮ้ย ในการคิดเก่งมากเลย มีคนตอบว่าใจ เราใช้ใจในการคิด เห็นไหม จิตใจในการคิดลูก เราทีนี้การฝึกสมาธิในการคิดก็คือการมีใจจดจ่อ ก็คือมีสติ ในสิ่งที่คิดอยู่เสมอ คิดอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่คิดอะไรก็ได้ คิดว่าทำไมสมมติเนาะ คิดว่าทำไมเราถึงสอบตก ดังนั้นเราต้องมีเหตุผลของการสอบตก เราก็คิดได้ว่าอะไร เราอาจจะทำข้อสอบได้ไม่ดีพอ เราอาจจะลืมทบทวนเนื้อหาการสอบ หรือว่าเราอาจจะอ่านหนังสือไม่ออก เห็นไหม หรือว่าเราอาจจะรีบทำข้อสอบมากเกินไป หรือว่าอะไร หรือว่าเราวอกแวกกับเพื่อนที่นั่งข้างๆ เห็นไหมลูก ดังนั้นทุกอย่างมันมีเหตุผล เห็นไหมลูก เราต้องคิดอย่างมีสติและคิดอย่างมีเหตุผล คิดด้วยความรอบคอบ คิดด้วยความรอบคอบคืออะไร คิดให้ถี่ถ้วนว่าเราจะทำสมมติเราจะทำขนม เราต้องคิดให้รอบคอบว่าเราจะทำขนมยังไงให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็คิดแต่เรื่องที่เกิดประโยชน์ ไม่ใช่คิดแต่เรื่องอะไร เรื่องที่ไม่ก่อประโยชน์ คิดแต่เรื่องไม่ดี การคิดอย่างมีสติก็คือคิดในเรื่องดีๆลูก เห็นไหม แล้วทีนี้เรามาดูการฝึกสติในการถาม เด็กๆคิดว่าการถามเราใช้อวัยวะอะไรลูก ปาก เมื่อกี้การฟังเราใช้หู การอ่านใช้ตา การคิดใช้ ใจ ต่อไปการ ถามก็คือใช้ปาก ปากในการถาม การฝึกสติ อยู่หน้า113เหมือนเดิมลูก การฝึกสติในการถามก็จะคือการคิดไตร่ตรอง การถามเราใช้ปาก ดังนั้นปากมันพูดออกไป ก่อนที่เราจะพูดเราต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ แล้วจึงถาม และก็รู้จักใช้คำถามด้วย อย่างเช่นเด็กๆจะถามคุณครูเด็กๆก็ต้องใช้ภาษาที่มาอะไร สุภาพหน่อย ไม่ใช้ภาษาอย่างเช่น ครูครับข้อนี้ผมคิดไม่ออกครับ ครูครับข้อนี้ทำยังไงครับเห็นไหมเราต้องคิดก่อน ไม่ใช่ครูครับ ผมมาทำข้อนี้ไม่ได้เลยครับเห็นไหมดังนั้นก็จะสื่อว่าเด็กๆไม่ได้คิดก่อนจะถามถูกไหมลูก เราจะถามอะไรเราต้องคิดไปก่อนว่าเราจะถามคุณครูว่าแบบนี้ เราจะถามเพื่อนแบบนี้ ถามคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ เราต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่เราจะพูดออกไป ถ้าเราพูดไปแล้วมันพูดผิดจะแสดงว่าเราไม่ได้คิดก่อนพูดเห็นไหมลูก แล้วก็ต้องมีมารยาทในการถาม เราคิดดีแล้ว แต่เราต้องถามให้ถูกจังหวะถูกไหมลูก อย่างเช่นคุณครูเขากำลังอะไรรับประทานอาหารอยู่เด็กๆก็รีบวิ่งไปแล้วไปถามครูครับครูครับผมหาหนังสือไม่เจอครับเห็นไหมดังนั้นเราต้องถามอะไรให้มีกาลเทศะ อย่างเช่นพระเขากำลังสวดอยู่ใช่ไหมลูกเราไปที่วัดพระกำลังสวดอยู่ แล้วเราอยู่ดีเราไปข้างหน้าพระแล้วถามว่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับผมนำส้มมาถวายครับเห็นไหมดังนั้นการที่เราจะนำส้มไปถวายเราก็ต้องรอให้พระสวดเสร็จก่อนใช่ไหมลูกไม่ใช่เราพระกำลังสวดอยู่นะโมตัสสะหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับเห็นไหมดังนั้นการถามเราต้องถามอย่างมีกาลเทศะก็รู้ว่าเราจะถามเวลาไหนที่เหมาะสม ใช้คำถามที่ดีและสุภาพ วาจาเราต้องสุภาพในการถามไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนเราก็ตามเราต้องพูดจาสุภาพถ้าเราพูดจาสุภาพเราก็จะเป็นคนสุภาพหนึ่งเลยเราเป็นคนสุภาพสองเราเป็นคนพูดสุภาพอีกสามเราเป็นคนอะไรดูเรียบร้อยไปอีกเห็นไหมลูกนี่คือการฝึกสติในการถาม ต่อมาดูการฝึกสติในการเขียนการเขียนเราใช้อวัยวะอะไรลูก มือเก่งมากดังนั้นการฝึกสติในการเขียนเราใช้อวัยวะโดยการใช้มือใช่ไหมลูกดังนั้นการเขียนอย่างมีสติก็คือการมีใจมุ่งมั่นจดจ่อว่าเราเขียนอะไรอยู่ตั้งใจเขียน และมือก็เขียนตามที่คิด ไม่ใช่เราจะเขียนคำว่าปลาแต่เราจิตใจฟุ้งเฟ้อไปเขียนคำว่าปูเห็นไหม ดังนั้นการฝึกสติในการเขียนเราต้องจิตใจจดจ่อว่าเรากำลังเขียนอะไรแล้วก็ตั้งใจเขียน ไม่คิดเรื่องอื่นในขณะที่เขียนสมมติเด็กเขียนเรื่องอะไรกระต่ายกับเต่าแต่เด็กจิตใจเด็กไปอยู่ที่อะไรก๋วยเตี๋ยวเรือเด็กอาจจะเขียนก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้เห็นไหม ดังนั้นจิตใจเรามันจะพาให้เราอะไรฟุ้งเฟ้อไปทั่วดังนั้นเราต้องมีสมาธิในการทำสิ่งนั้นอยู่แล้วก็เขียนไตร่ตรองให้ดี ถึงเราไตร่ตรองไม่ดีเราก็สามารถตรวจสอบได้เห็นไหม ดังนั้นไม่ว่าเราจะฟังอ่านคิดหรือว่าถามหรือว่าเขียนเราต้องมีสติในการทำสิ่งนั้นอยู่ โดยมันขึ้นอยู่กับจิตใจของเราที่จะฝึกตนเองเห็นไหม นี่มาดูเห็นไหมการฟังเราใช้หูการอ่านเราใช้ตาการคิดเราใช้ใจ การถามเราใช้ปากการเขียนเราใช้มือเห็นไหมนี่ก็คือการฝึกสติเบื้องต้นของเราทีนี้มาเริ่มแบบฝึกหัดหน้า114ของเราเลยวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดหน้าเดียว หน้า114ของเราก็เมื่อกี้เราเปิด113แล้วก็เปิดมา114ใช่เราจะเห็นเด็กน้อยนั่งสมาธิในรูปนี้ แต่ข้อที่1มันเป็นกิจกรรมกลุ่มแต่เราสามารถตอบคำถามได้เห็นไหมข้อที่1เขาเขียนไว้ว่าแบ่งกลุ่มเห็นไหมลูกแต่เราสามารถเขียนเองได้เห็นไหม กิจกรรมนี้เราก็เลยทำได้นะเด็กจำได้ไหมว่าคุณครูบุ๋มบอกว่าถ้ากิจกรรมไหนเราข้ามไปแสดงว่าเป็นกิจกรรมกลุ่มที่มันต้องรวบอะไรร่วมมือกันอย่างเช่นเห็นไหมตบแผลตบแผลมันต้องตบกับเพื่อนใช่ไหมลูกแต่คุณครูก็สามารถให้เด็กตบเองได้เห็นไหมโดยที่เราไม่ต้องไปแตะมือเพื่อนเห็นไหมเรามาดูว่าเราจะตอบคำถามดูจากโจทย์ก่อนข้อที่1การฝึกสติในการฟังอ่านคิดถามและเขียนมีประโยชน์อย่างไรลูก ง่ายๆสุดเลยเด็กก็ตอบได้ว่าทำให้เรามีสติ เขียนได้เลยลูกทำให้เรามีสติเข้าใจง่ายมีความผิดพลาดน้อยในขณะที่เราฟังในขณะที่เราอ่านในขณะที่เราคิดหรือว่าเราถามและเราเขียนเห็นไหมลูกนั่นคือถ้าเราฝึกสติในการฟังคิดอ่านเขียน ถามเราก็จะมีความผิดพลาดน้อยในการทำสิ่งนั้นลูกเห็นไหมถ้าเรามีสติจดจ่อกับสิ่งที่เราทำอย่างเช่นตอนนี้เด็กๆกำลังมีอะไร กำลังเขียนเด็กๆก็ต้องมีอะไร มีสติในการเขียนจิตใจจดจ่อในเรื่องที่เราเขียนไม่ใช่เราเขียนเรื่องนี้แต่จิตใจเราไปจดจ่อเรื่องไดโนเสาร์ เรื่องกินเบรกนี้เราจะซื้ออะไรดีนะเห็นไหม จิตใจเราฟุ้งเฟ้อไปหมดแล้วเห็นไหม ข้อนี้เด็กเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะลูก เดี๋ยวคุณครูบุ๋มให้เวลาเขียนก่อน ต่อไปข้อที่สองนะลูกถ้าเสร็จแล้วมีนาเสร็จแล้ว ต่อไปข้อที่สอง ถ้าเราไม่มีสติในการฟัง อ่านคิดถามและเขียนจะเกิดผลเสียด้านใดบ้าง ยกตัวอย่างประกอบเอาง่ายๆเลย ถ้าสมมุติในด้านการเรียนก็ทำให้เราไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิด และก็ถ้าเป็นด้านในการทำงานเราก็จะทำงานผิดพลาดไงลูก ถ้าเราไม่มีสมาธิในการฟัง เราก็ฟังไม่รู้เรื่อง นั่งเรียนตั้ง1 ชั่วโมงแต่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเรียนเรื่องอะไร เห็นไหมไม่มีสมาธิในการฟังเห็นไหมพออ่านคุณครูเอานิทานมาให้อ่านหนึ่งเรื่องอ่านจบไปสองรอบแล้วยังไม่รู้เลยว่านิทานเรื่องนี้เขามีใจความว่าอะไรเขาสอนในเรื่องอะไรเห็นไหม พอการคิดอีกการถามเห็นไหมถ้าสมมติไม่มีสมาธิในการถามก็ถามอะไรถามมั่วๆยังไม่ได้คิดเลยถามขึ้นมาแล้วเห็นไหม แล้วก็การเขียนถ้าเราไม่มีจิตใจสมาธิในการเขียนแล้วก็เขียนผิดเขียนแล้วก็ลบอยู่อย่างนั้นแหละเขียนแล้วก็ลบอยู่อย่างนั้นเด็กๆสังเกตว่าบางคนเขียนแล้วแทบจะไม่ได้ใช้ยางลบเลยเพราะอะไรเพราะเขามีสติในการเขียนบางคนเขียนตัวเดียวจะเขียนขอไข่ก็ไปเขียนตอเต่าจะเขียนขอไข่ก็ไปเขียนสระเออยู่นั่นแหละใช่ไหม เพราะว่าอะไรเราไม่มีสมาธิในการที่เราเขียนอยู่ตอนนี้ เห็นไหมนี่คือผลเสียถ้าเราไม่มีสติในการทำงานหรือทำอะไรต่างๆมันจะทำให้เราผิดพลาดในการทำสิ่งนั้น เหมือนเราไม่มีสมาธิในการเดินเราอาจจะเดินสะดุดล้มขาตัวเองก็ได้เห็นไหม ถ้าเราไม่มีสมาธิไม่มีสติในการกิน ถ้าสมมติเรากินอยู่เราก็รู้ว่าเรากินเราก็จะกินด้วยอะไรด้วยความระมัดระวังบางคนกินขนมแล้วติดคอตัวเองเห็นไหมขนาดกินน้ำยังสำลักน้ำเลยเพราะอะไรไม่มีสติในการกินอยู่ตอนนี้เห็นไหมไม่รับรู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังกินอยู่เห็นไหม บางคนจะไปซื้อขนมแต่ไปถึงร้านค้าแล้วลืมว่าจะซื้ออะไรเห็นไหมก็มีสมาธิเห็นไหม ดังนั้นการมีสติดีที่สุด ทุกอย่างเวลาเราจะทำอะไรเรามีสติดีที่สุดเห็นไหม ให้เด็กเห็นในข่าวเห็นไหมเด็กๆบางคนมีสติไหวพริบดีคนแก่บางคนถึงเขาจะแก่แต่เขาก็ไม่เคยโดนมิจฉาชีพหลอกเพราะว่าอะไร เขามีสติ เห็นไหม ดังนั้นถ้าเรามีสติเราเจอปัญหาอะไรเราก็สามารถผ่านพ้นปัญหาได้โดยง่ายเลยเห็นไหม มิจฉาชีพก็คือคนไม่ดีคนที่เขามาหลอก เห็นไหมครูจะยกตัวอย่างเหมือนในข่าวที่เคยเห็น คนแก่เขาจะอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมลูก แล้วเขาก็จะโดนมิจฉาชีพก็คือโจรนี่แหละ ไปหลอกเอาเงินเห็นไหมถ้ายายคนนั้นหรือว่าตาคนแก่ๆใช่ไหมมีสติก็ไม่สามารถโดนหลอกได้เห็นไหมนี่ก็คือข้อดีของการมีสติ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่ สองใหญ่เห็นไหมเด็กต้องดูสองใหญ่
คุณครูคะหนูไม่ทันข้อที่สองค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้มาปรางก่อนอีก1 นาที แล้วแต่ก่อนก็จะมีข่าว ถ้าเด็กอยู่ตอนนั้นเด็กเด็ก แต่ก่อนจะมีข่าวแต่ก่อนจะมีคนอะไรใช้สารเสพติดเยอะจนทำให้อะไรเกิดเป็นบ้าใช่ไหมลูกแล้วก็ไปจี้ ตัวประกันอาจจะเป็นเด็กหรือเป็นคนแก่หรือว่าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอยู่ดีก็โดนคนเมายาบ้าจี้เห็นไหมลูกเขาก็จะมีจี้คอแต่ถ้าบางคนนะ แต่ถ้าบางคนกลัวจนขาดสติก็ทำอะไรไม่ถูกแต่บางคนมีสติเคยฝึกสติ ก็จะอะไรก็สามารถคิดได้ดีเห็นไหมลูกบางคนเจอสถานการณ์ที่เป็นอันตรายต่อตนเองถ้าเรามีสติเราจะคิดออกเห็นไหม อย่างเช่นอยู่ดีๆมีคนใจดีบอกว่าหนูหนูไปลุงมีขนมอยู่ในรถตู้ แบกขนมไหมลูกทีนี้ถ้าเด็กไม่มีสมาธิไม่มีสติก็ไม่คิดว่าเขาเป็นใครทำไมเขามาใจดีแล้วทำไมขนมต้องไปอยู่บนรถตู้ล่ะทำไมเขาไม่เอามาให้เราตรงนี้แล้วทำไมต้องชวนขึ้นรถตู้เห็นไหมถ้าเรามีสติในตอนนั้นเราก็จะสามารถเลยลูกรอดพ้นจากอันตรายได้โดยง่ายเห็นไหมลูกการมีสตินี่สามารถช่วยเด็กๆได้หลายอย่างเลย ทีนี้มาปรางเสร็จแล้วคุณครูขออนุญาตไปข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่แล้วนะลูก ข้อ2ใหญ่เห็นไหมลูกเด็กๆเห็นในรูปไหม รูปนี้คือรูปอะไร
สมาธิ
นั่งสมาธิเห็นไหมเด็กๆแต่ละคนเด็กๆจะสังเกตว่าคนที่เขานั่งสมาธิมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยไม่ใช่คนแก่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เลยเห็นไหมลูก เขาให้บอกความหมายของสติและประโยชน์ของการฝึกสติ ข้อที่หนึ่งสติหมายถึงอะไรเด็กจำได้ไหมว่าสติหมายถึงอะไร สติก็คือความระลึกได้ ความไม่พลั้งเผลอหรือว่าเราควบคุมตนเองได้ เด็กๆสังเกตไหมคนที่เป็นบ้าหรือคนที่เขามีอะไรที่ทำให้เขาไม่มีสติเช่นคนบ้าใช่ไหมลูกคนเมายาบ้าคนเมาสารเสพติดหรือว่าคนเมาแอลกอฮอล์เขาจะไม่สามารถควบคุมตนเองได้ก็คือเขาไม่มีสติแล้ว เด็กจะสังเกตไหมเวลาคนเมา ไม่ได้เมาไม่ได้เมาเห็นไหมไม่ได้เมาเห็นไหมไม่รู้สติเลยเห็นไหมขับรถชนคนมั่วเห็นไหมแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เมาไม่ได้เมาแต่กินเหล้าหึงเลยใช่ไหมให้เด็กเคยเห็นในข่าวใช่ไหมดังนั้นเขาจะเรียกว่าคนไม่มีสติ คนไม่มีสติก็จะมีหลายแบบเห็นไหมดังนั้นถ้าเรามีสติตอนนี้ก็คือเราระลึกได้เรารู้ว่าเราทำอะไรนี่คือตอนนี้เรามีสติ
ไปมาเขาก็ไปทะเลาะกับ
และก็ การมีสติทำให้เราควบคุมตนเองได้ เช่น เรากำลังตั้งใจเรียนอยู่เพื่อนชวนคุยเรามีสติเราไม่คุยหรอกเราจะเรียนของเราเห็นไหม เรากำลังเขียนงานอยู่แล้วเพื่อนชวนคุยเราไม่คุยหรอกเราอยากจะเรียนให้เสร็จก่อนนะบางคนมีสติเราทำการบ้านก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยไปดูการ์ตูนหรือว่าเราค่อยไปเตะบอลไปเล่นกับเพื่อนเห็นไหมถ้าเราทำการบ้านเสร็จแล้วเราจะไปเล่นกับเพื่อนอยู่เห็นไหมมันก็ไม่เป็นไรลูกเพราะว่านั่นคือหน้าที่ที่เราทำเสร็จแล้วเห็นไหมดังนั้นเราต้องมีสติและก็ควบคุมตนเองได้ บางคนเพื่อนแค่อะไรเพื่อนแค่โดนชนใช่ไหมเดินชนโมโหใหญ่เลยเห็นไหมดังนั้นเราก็ไม่มีสติไม่สามารถควบคุมตนเองได้เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมลูกเราก็ต้องควรให้อภัยแล้วก็ควบคุมตนเอง เห็นไหมดังนั้นการมีสตินี่มีประโยชน์มากมายเลย ทีนี้เรามาดูข้อต่อไป ประโยชน์ของการฝึกสติก็คืออะไรลูก เด็กๆคิดว่าประโยชน์ของการฝึกสติที่เด็กๆเรียนมาเมื่อกี้ มันมีประโยชน์ยังไงถ้าเรามีสติ
ทำให้ไม่เผลอ
ทำให้ไม่เผลอทำให้เราควบคุมตนเองได้และอีกอย่างหนึ่งคือทำให้เราไม่หลงลืม ไม่ที่หลงไม่ที่ลืมอย่างเช่นวันนี้ลืมดินสอ วันนี้ลืมยางลบวันนี้ลืมเงิน วันนี้ถ้าลืมหนักๆก็คืออะไรใส่ชุดมาไม่ตรงเพื่อนวันนี้เพื่อนใส่ชุดพละตัวเองใส่ชุดนักเรียนมาเป็นไง ไม่เหมือนเพื่อนเลยเห็นไหมดังนั้นก็คือการไม่มีสติ วันนี้ลืมมาวันนี้มีจัดตารางเรียนก็ต้องจัดให้ถูกต้องถ้าหนูลืมวิชาไหนวิชาหนึ่งหนูก็จะไม่มีเรียนเห็นไหม แล้วก็ลืมอะไรทำให้เรามีความจำที่แม่นยำ เด็กรู้ไหมว่าใครที่มีสติมากๆหรือฝึกสติมากๆจะมีความจำที่ดี เป็นคนความจำดีก็คือถ้าความจำดีปุ๊บเราเรียนแล้วก็เป็นคนเก่ง เราทำงานแล้วก็เป็นคนเก่งเห็นไหมลูกทำความจำเราดีมาก นี่คือสติ คนเรียนเก่งคือคนมีสติเลยนะลูกถ้าสมมติคุณหมอเขาจะผ่าตัดให้เราอย่างเช่นเขาจะผ่าตัดท้องเราอย่างเงี้ยหรือผ่าตัดไส้ติ่งลำไส้ให้เราถ้าคุณหมอไม่มีสติเราอยากผ่าด้วยไหม ไม่อยากผ่าจะผ่าท้องเราแล้วเราจะตายไหมเห็นไหมจะผ่าท้องเราแล้วลำไส้เราจะอยู่ตรงไหนทำไมไม่เหมือนเดิมเห็นไหมดังนั้นถ้าเป็นคุณหมอเห็นไหมไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรหรือว่าเป็นอะไรเราก็ต้องมีสติในการทำเห็นไหมถ้าคุณหมอไม่มีสมาธิไม่มีสติในการผ่าเห็นไหมเราก็ไม่อยากผ่าถูกไหมลูกถ้าคนขับรถเราไปนั่งแท็กซี่แล้วคนขับแท็กซี่เมาไม่มีสติควบคุมตัวเองไม่ได้เราอยากขึ้นไหม ก็ไม่อยากขึ้นอันตรายใช่ไหมลูก เห็นไหมทุกๆอย่างถ้าเราไปเจอคนไม่มีสติแล้วทำสิ่งนั้นเราก็ไม่อยากจะทำกับเขาเห็นไหมลูกบางครั้งเราไปเล่นนะบางครั้งเราไปเล่นกับคนที่อะไรไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้เราไปเล่นกับคนโมโหร้ายพูดเห็นไหมเขาก็จะพูดโมโหร้ายพูดไม่พอเห็นไหมเราก็ไม่อยากเล่นกับเขาเห็นไหมลูกดังนั้นถ้าเรามีสติเราทำทุกอย่างด้วยการมีสติปุ๊บเห็นไหม จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองเห็นไหมลูก ทีนี้มาดูข้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก ของน้องชอนใช่ไหมคะขอบคุณค่ะคุณเชียร์ ของพี่เขา คุณแม่เขามาฝากไว้ ต่อมาอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายแล้ววิธีการฝึกสติของเราเราจะทำได้ยังไงลูกง่ายๆสุดก็คืออะไร ง่ายๆสุดเลยเรานั่งสมาธิง่ายสุดของเราเลยนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องไปนั่งต้องมีอะไรต้องมีพรมไหม ไม่จำเป็นนั่งสมาธิจะเป็นเราต้องนั่งขัดสมาธิไหม ไม่จำเป็นเราสามารถนั่งในเก้าอี้เราแล้วก็นิ่งๆมือขวาทับมือซ้ายกำหนดลมหายใจเข้าออกแค่นี้เพราะว่าเราสามารถทำสมาธิได้ทุกที่เลยอย่างเช่นหนูนั่งในโต๊ะเรียนหนูกำลังจะสอบใช่ไหมลูกหนูอยากมีสมาธิในการสอบหนูก็แค่นั่งนิ่งๆหลับตาเอามือขวาทับมือซ้าย ก็สูดลมหายใจเข้าออกเห็นไหมก็สามารถเรียกสติของมาได้ ความเงียบจะทำให้เกิดปัญญาไหม พอเรามีความเงียบสติเราก็มาเราจะคิดถึงเรื่องที่เราเคยเรียนอย่างเช่นครูบุ๋มถามในเรื่องการเรียนใช่ไหม ข้อสอบในการเรียนอย่างเช่นถามว่าประโยชน์ของการออมคืออะไรเห็นไหมถ้าเรามีสติปุ๊บเราก็จะคิดออกอ๋อเราเคยเรียนมาแล้วบางคนจำได้ก็ตอบถูกบางคนจำไม่ได้ก็คือตอบผิด เพราะว่าตอนเรียนไม่มีสติ นั่งเรียนก็จิตใจล่องลอยไปที่ไหนไปที่โรงอาหารไปที่อาหารพักเบรกไปที่ว่าตอนนี้ตอนเบรกเราจะไป เราจะไปหาอะไรกินดีนะเห็นไหมจิตใจไม่จดจ่อกับสิ่งที่เราเรียน ให้เวลาเด็กๆเขียนก่อน แบบฝึกหัดเรามีเท่านี้ลูกแล้วสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเก็บแบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งถ้าสองหน้ามันจะเยอะไปให้เอาสัปดาห์ละหน้าดีกว่า ใช่ เดี๋ยวเราเรียนอีกแค่ไม่กี่เดือนเราก็จะจบป.1 แล้วจะขึ้นป.2 แล้วเพราะว่าเราสอบกลางภาคไปแล้วเหลือสอบปลายภาค
ไปค่ะ
ที่เราสอบผ่านไปอาทิตย์ที่แล้วคือสอบกลางภาคต่อไปเราจะสอบปลายภาคกันนะลูกนะ ดังนั้นเด็กๆคนไหนที่ไม่ได้มาสอบก็ต้องมาสอบย้อนหลังนะ สามารถมาสอบย้อนหลังได้ ให้เด็กเสร็จแล้วในซูมนะลูกคุณครูบุ๋มขอจบการเรียนวิชาพระพุทธศาสนาไว้เท่านี้แล้วเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวิชาพระพุทธศาสนา
สวัสดีค่ะคุณครูบุ๋ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ